สมเด็จบางขุนพรหมทีเด็ดองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะซึ่งเนื้อผงใบลานสายนะครับสมเด็จพุฒาจารย์โตนับว่าเป็นที่สุดเลยนะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมมีนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมย้อนยุคปี 2547 เข้ามาแบ่งปันอีก1ชุดนะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่2ที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับกว่าจะได้นะครับถือว่าหาได้ยากมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์บางขุนพรหมชุดพิเศษกรรมการรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งชุดที่นะครับหาได้ยากมากและสร้างน้อยมากนะครับเพราะว่าชุดนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่นะชุดนี้นะครับออกวัด 9,999 บาทนะพี่นะมาพร้อมกล่องนะครับกำมะหยี่กล่องหนังนะครับอย่างดีเลยนะครับซึ่งชุดที่แล้วนะครับชุดที่แล้วผมได้มานะครับแล้วก็เหลือกล่องไว้นะครับเหลือกล่องไว้นะกล่องผมก็นำมาใส่วัตถุมงคลนะครับ มาเก็บนะครับเซฟวัตถุมงคลแบบนี้เลยนะครับพี่นะก็ถือว่านะครับกล่องสวยเลยครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นชุดพิมพ์กรรมการนะครับวันนี้ผมเอามาแยกแบ่งปันพี่ๆกันละกันนะพี่นะเอามาแยกแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด27องค์นะครับบางขุนพรหมรุ่นนี้ออกปี 2547 หลวงพ่อคูณปาริสุโธและเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมปลุกเสกครับรุ่นนี้เขาก็จะนำนะครับเป็นหินวิเศษนะครับทรายเสกต่างๆที่ทันสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีปลุกเสกนะครับบทหลอมรวมกันนะครับบทชนวนนะครับรวมกันแล้วก็ปั๊มเป็นพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับสวยเลยนะพี่นะสมเด็จบางขุนพรหมย้อนยุคปี 47 เรามาเริ่มพิมพ์แรกกันเลยนะครับ พิมพ์แรกนะครับจะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ เกตทะลุซุ้มครับชุดนี้ผมจะได้มาครับพิมพ์สวยทุกองค์นะพี่นะชุดที่แล้วนะครับจะมีกระเทาะแตกบิ่นบ้างผมก็แบ่งให้ตามราคาตามสภาพนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับคาบไขมวลสารขึ้นติดเห็นสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับเกตจะทะลุซุ้มนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับสมเด็จบางขุนพรหมด้านหลังจะเป็นหลังปั๊ม JD นะครับ JD บางขุนพรหมนะครับปลุกเสกนะอุโบสถวัดบางขุนพรหมนะครับปลุกเสกนะอุโบสถวัดบางขุนพรหมครับองค์นี้นะพี่นะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับเกตทะลุซุ้มนะครับผมแบ่งบูชาเฉลี่ยให้นะครับองค์ละ350 บาทนะพี่นะ องค์ละ350 บาทนะครับเพราะว่าชุดนี้ครับถ้าเกิดแยกจากกรรมการนี่ต้องมีชุด 400-500 ขึ้นนะครับผมมาเฉลี่ยแบ่งให้ทั้งหมด27 องค์นะพี่นะ ต่อมานะครับมาที่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับองค์นี้นะพี่นะ มวลสารสวยเลยนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีหินวิเศษนะครับทรายเสกต่างๆนะครับรุ่นนี้ครับชนวนมวลสารเยอะมากนะพี่นะพิมพ์ใหญ่พระประธานหลังเจดีนะครับหลังเจดีนะพี่นะพิมพ์ใหญ่องค์นี้ผมแบ่งให้350 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อมาพิมพ์ใหญ่เกตเอียงนะครับ พิมพ์ใหญ่เกตเอียงนะพี่นะองค์นี้มวลสารนะครับติดเห็นได้ชัดเจนเลยครับพิมพ์ใหญ่นะครับเกตเอียงนะครับเกตก็จะเอียงนะพี่นะองค์นี้ก็มีมวลสารหินวิเศษทรายเสกต่างๆเยอะมากนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่เกตเอียงรุ่นนี้ครับนับว่ามีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่นะทางด้านครับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ผมแบ่งให้นะครับองค์ละ350บาทนะครับองค์ละ350บาทครับเฉลี่ยแบ่งปันให้ทุกองค์องค์ละ350นะครับต่อมาครับมาที่พิมพ์เจดีใหญ่นะครับพิมพ์เจดีใหญ่นะครับพี่นะ พิมพ์เจดีใหญ่นะครับองค์ที่เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนว่าองค์นี้เป็นองค์ที่เท่าไหร่นะครับพี่นะ องค์นี้เป็นนะครับพิมพ์นะครับพิมพ์เจดีใหญ่นะครับด้านหลังเจดีก็จะเป็นเจดีใหญ่นะพี่นะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเจดีใหญ่แบ่งให้องค์ละ350บาทเหมือนกันนะครับ350ทุกรายการเช่าผมไปจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับพี่นะ ต่อมาครับพิมพ์เจดีเล็กนะครับ พิมพ์เจดีเล็กนะพี่นะองค์นี้นะครับ สวยทุกองค์ครับกล้าการันตีให้เลยนะครับว่าสวยทุกองค์ครับเพราะว่าชุดนี้นะครับเป็นชุดสภาพสวยนอนกล่องเลยครับได้มาแบบเดิมๆนะครับมาเป็นโฟมรองอย่างดีเลยนะพี่นะแล้วก็อยู่ ในกล่องเคลือบกล่องอีกทีหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะพี่นะสวยเลยนะครับ องค์นี้ก็แบ่งให้350บาทสำหรับพิมพ์ JD เล็กนะครับ ต่อมาพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับจะมีเส้นด้ายอยู่ใต้ฐานนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับรุ่นนี้สวยเลยนะพี่นะ สำหรับพิมพ์เส้นด้ายนะครับด้านหลังก็เป็นหลัง JD เหมือนกันนะครับองค์ละ350บาทนะครับองค์ละ350บาทนะครับพี่นะ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายไปแล้วมาเส้นด้ายเล็กกันบ้างครับเส้นด้ายเล็กนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ พิมพ์เส้นด้ายเล็กนะพี่นะองค์นี้สวยเลยนะครับเส้นด้ายเล็กนะครับองค์ละ350บาทนะครับ ต่อมาพิมพ์เส้นด้ายมีหูนะครับเส้นด้ายมีหูจะต่างกับพิมพ์เส้นด้ายปกตินะครับตรงที่นะครับพิมพ์นะครับเขาจะเป็นพิมพ์ที่นะครับมีหูแบบนี้นะครับพี่นะ เป็นพิมพ์มีหูอยู่ด้านบนองค์สมเด็จแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลย้อนยุคที่น่าสะสมครับเพราะว่ามีมวลสารเก่าสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีที่ท่านนะครับสมเด็จท่านปลุกเสกนะครับสวยเลยนะครับพี่นะสมเด็จนะครับองค์ละ350บาทครับพิมพ์เส้นด้ายมีหูนะครับต่อมาพิมพ์อกคุดเศียรบาทครั้งที่แล้วเหมือนจะได้แบบชำรุดตำหนิไปนะองค์นี้สภาพสวยเลยครับครั้งที่แล้วได้กระเทาะไปนะพี่นะก็แบ่งให้พี่ไป200กว่าบาทองค์นี้พิมพ์สวยติดชัดนะพี่นะ พิมพ์สวยติดชัดเลยนะครับ องค์นี้แบ่งให้350บาทจัดส่งฟรีนะครับ350บาทจัดส่งฟรีนะพี่นะพิมพ์นะครับอกคุดเศียรบาทนะครับอกคุดเศียรบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นพิมพ์ฐานแซมใหญ่นะครับพิมพ์ฐานแซมใหญ่รุ่นนี้นะครับ พิมพ์ฐานแซมใหญ่นะพี่นะ ฐานแซมหลังเจดีนะครับองค์ละ350 บาทนะครับ ฐานแซมใหญ่ไปแล้วมาที่ปกโพลึกกันบ้างนะครับพิมพ์ปกโพลึกนี่ก็จะนิยมกว่าพิมพ์ปกโพตื้นนะครับเนื่องด้วยครับปกโพปั๊มนะครับเห็นนะครับเห็นใบโพเห็นได้ชัดนะพี่นะเป็นพิมพ์ปกโพลึกนะครับ ปกโพลึกนะพี่นะสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่นะสวยเลยนะครับ เอาไป350 บาทนะพี่นะ350นะครับ ลึกไปแล้วมาที่ตื้นกันบ้างครับปกโพตื้นนะครับ ปกโพตื้นก็เอาไป350 บาทเหมือนกันนะครับพี่นะ350 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับโพตื้นนะพี่นะโพตื้นไปแล้วต่อมามาที่พิมพ์สังคติมีหูนะครับพิมพ์นิยมของหลวงพ่อท่านเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ สมเด็จนะครับสังคตินะครับพิมพ์สังคตินะพี่นะมีหูนะครับ มีหูแบบนี้นะครับ องค์ละ350 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสวยเลยนะพี่นะชุดนี้เหมือนครั้งที่แล้วก็มีลูกค้านะครับคนไทยนะครับคนไทยในไต้หวันนะพี่นะบูชาผมไปด้วยนะครับเท่ากับว่ารุ่นนี้ส่วนมากก็จะหมุนเวียนอยู่ที่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะพี่นะ ต่อมาครับพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับสังคติไม่มีหูนะพี่นะ สวยเลยนะครับสังคติไม่มีหูองค์ละ350ทีเด็ดนะครับครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วได้ไปเปิดผิดราคานะพี่นะ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมทีเด็ดองค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะซึ่งเนื้อผงใบลานสายนะครับสมเด็จพุฒาจารย์โตนับว่าเป็นที่สุดเลยนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้ผงสวยฟูเลยนะครับผงสวยเลยนะพี่นะย้อนยุคปี47หลวงพ่อคูณปริสุทโธร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกเนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานครั้งที่แล้วท่านใดไม่ทันนะครับครั้งนี้มียอด1องค์เพราะว่าชุดนี้ครับจะอยู่ในชุดกรรมการนะครับจะไม่มีแยกนะครับและชุดกรรมการสร้างน้อยมากนะครับพี่นะใน1ชุดจะมีแค่1องค์นะครับชุดนี้จะเป็นทีเด็ดเลยครับเป็นชุดที่นิยมสุดในบรรดาชุดที่เหลือเลยนะครับ พิมพ์ใบลานเอาไปองค์ละ500นะพี่นะพิมพ์ใบลานองค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับสวยเลยครับองค์นี้การันตีความสวยให้เลยนะครับการันตีความสวยให้เลยนะพี่นะสวยเดิมเลยนะครับผงใบลานนะครับ ต่อมาพิมพ์นะครับสมเด็จโตซุ้มระฆังนะครับสมเด็จโตนะครับพิมพ์ซุ้มระฆังนะพี่นะ พิมพ์ซุ้มระฆังนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นะครับสมเด็จโตนะพี่นะซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆังนะครับสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับซุ้มระฆัง350 บาทนะครับ350แล้วก็พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมก็มีนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่นะ สมเด็จโตพรหมรังสีพิมพ์สี่เหลี่ยม องค์นี้นะครับ 350 บาทเท่านั้นนะครับ สวยเลยนะครับน่าสะสมครับสำหรับสมเด็จชุดนี้ครับ กรรมการนะครับ ครั้งล่าสุดนะครับที่ผมนำมาแบ่งเมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะพี่นะ ก็นะครับนานๆครั้งจะได้เข้ามาครับ ชุดนี้หายากมากนะครับ ต่อมาครับพิมพ์พิเศษนะครับ พิมพ์พิเศษนะพี่นะคล้ายๆพิมพ์จิรดานะครับคล้ายๆพิมพ์นางพญานะพี่นะ สวยเลยนะครับ องค์นี้เอาไปองค์ละ 350 บาทเหมือนกันนะครับ 350 บาทเหมือนกันนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับครั้งที่แล้วนะครับ ได้พิมพ์จันลอยมาแบบไม่สวย ครั้งนี้ได้มาแบบสวยๆเลยนะพี่นะ พิมพ์จันลอยสวยๆหายากนะครับ พิมพ์จันลอยครับสวยๆหายากครับ องค์นี้พิมพ์สวยติดชัดกลมดิ้งเลยนะพี่นะ สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์จันลอยนะครับพิมพ์จันลอยเหมาะสำหรับเด็กนะครับ เด็กคล้องได้นะครับ ผู้ใหญ่คล้องดีนะพี่นะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองแบบนี้ครับ สวยเลยนะครับ เอาไปองค์ละ200นะครับ ราคาเดิมให้เลยนะครับ องค์นี้พิมพ์สวยนะพี่นะ การันตีความสวยให้เลยนะครับต่อมามาดูที่วัตถุมงคลนะครับ แช่น้ำมนต์กันบ้างนะครับ เป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มแช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์นี่เป็นพิมพ์นิยมเลยนะพี่นะ เป็นเนื้อนิยมนะครับ สมเด็จนะครับ เกศทะลุซุ้มแช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งให้องค์ละ350 บาทครับ เนื้อแช่น้ำมนต์จะอยู่ในรายการกรรมการอย่างเดียวนะครับ จะไม่อยู่ในชุดแยกนะครับถ้าเป็นแช่น้ำมนต์นี้จะมีแค่กรรมการครับ ต้องแยกกรรมการมานะพี่นะ ต่อมานะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานหูองค์นี้ผงฟูสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้ผงฟูสวยเลยครับ มวลสารจัดจ้านครับ มวลสารสวยมากนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานแช่น้ำมนต์นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ350 บาทเท่านั้นนะครับ พบเจอน้อยมากครับ เพราะว่าต้องแยกชุดกรรมการมาแบ่งนะครับ ครั้งนี้ผมก็เอามาแยกแบ่งปันให้นะครับ ต่อมาพิมพ์เจดีย์ใหญ่แช่น้ำมนต์นะครับพี่นะ พิมพ์เจดีย์ใหญ่แช่น้ำมนต์ชุดนี้ได้มาแบบสวยๆเลยนะครับ เจดีย์ใหญ่แช่น้ำมนต์นะครับ350 บาทเหมือนกันนะครับ เจดีย์ใหญ่ไปแล้วเส้นด้ายใหญ่กันบ้างนะครับ พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับพี่นะ เส้นด้ายใหญ่แช่น้ำมนต์นะครับ เส้นด้ายใหญ่แช่น้ำมนต์นะพี่นะ องค์ละ350 บาทนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ ต่อมาพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ อกคุดเสียนบาทแช่น้ำมนต์นะครับพี่นะ อกคุดนะครับพิมพ์อกนะครับครุฑแบบนี้ครับเสียนบาทนะครับเสียนบาทแบบนี้นะพี่นะ แช่น้ำมนต์นะครับ องค์ละ350 บาทนะครับ350จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ต่อมาพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมแช่น้ำมนต์นะพี่นะ องค์นี้ก็แบ่งให้350 บาทเท่านั้นนะครับ หาได้ยากเลยนะครับพี่นะ หาได้ยากเลยนะครับ ต่อมาพิมพ์ปกโพนะครับ ปกโพลึกนะครับ ปกโพลึกแช่น้ำมนต์นะพี่นะ พิมพ์ปกโพลึกแช่น้ำมนต์แบบนี้เลยนะครับผงสวยเลยนะพี่นะ ปกโพลึกแช่น้ำมนต์นะครับ350 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อมาพิมพ์สังคตินะครับ มีหูแช่น้ำมนต์นะครับพี่นะองค์สุดท้ายนะครับในชุดกรรมการนะครับ องค์นี้เป็นสังคติมีหูยอดนิยมด้วยนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับพี่นะ องค์ละ350 บาท จัดส่งฟรีนะครับ ทุกรายการเช่าหาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด นิวDek Hor Amulet นะครับ ผมการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับจะไม่มีกล่องนะพี่นะ เพราะว่าผมแยกมาจากชุดกรรมการนะครับ แต่ผมจะหากล่องนะครับ จะพยายามหากล่องนะครับ ใส่ให้นะพี่นะ เพราะว่าชุดนี้ถ้าเกิดส่งไปเปลือยเลยครับ มีโอกาสแตกนะพี่นะ ชุดนี้ครับได้ไปนะครับ รบกวนนะครับพี่นะ พี่ๆที่บูชาผมไปนะครับอัดวิดีโอนะครับตอนได้รับพัสดุครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมเปลี่ยนใหม่ด้วยนะพี่นะ ชุดนี้นะครับ ผมจะแพ็คกล่องนะครับ หากล่องนะพี่นะ หากล่องที่ไม่ใช้นะครับนำมาแพ็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเซฟพระผงนะครับพี่นะ ทุกรายการครับเช่าหาผมไปการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คเครดิตเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีการเช็คเครดิตของผมไว้นะครับโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ ก็แคปรูปรายการนั้นๆ ส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์ที่ผมปักหมุดนะครับ พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิป และ QR Code ในการสแกนแอดไลน์ครับ ด้านบนคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ วิธีการเช็คเครดิตห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor Amulet นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่หน้าคำอธิบายนะครับ และกดเลื่อนไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คลิกลิงก์ที่ www New Dek Hor Amulet นะครับ สามารถเช็คเครดิตผมได้ผ่านช่องทางนี้นะครับพี่นะ ทุกรายการเช่าหาจากผมไปนะครับ การันตีวัตถุมงคลแท้ให้ทุกรายการปิดนะครับ สามารถเช็คเครดิตเพิ่มเติมได้นะครับผม